ล่าสุดเป็นคิวของเยอรมนีบ้างนะคะ ในวันนี้ค่ะที่พี่กี้ไปเยือนนะคะ หลังจากที่ไปโผล่เซอร์ไพรส์ที่สิงคโปร์เพื่อนบ้านเรามาแล้วนะคะ ก็คือฮากันไปค่ะ ล่าสุดวันนี้ค่ะไปที่ทางด้านของสภาของเยอรมนีนะคะ มีการประชุมสภาเกิดขึ้น ก็ปรากฏว่าอารมณ์เดียวกันค่ะท่านผู้ชมคะก็จะมีสสอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ไม่อยากเสียตังค์นะคะ กลัวเสียตังค์นะคะ ส่ายหัวหนีแล้วก็ขอไม่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเขาขอเก่งอยู่แล้วค่ะ ไปครั้งนี้นะคะ ก็ได้ข้าวของเต็มฉลอมหอบกลับบ้านมาเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่าเยอรมนีนะคะ ตอนนี้ก็ยัง ใจใหญ่เหมือนเดิมนะคะ แม้ว่าการเลือกตั้งยุโรปนะคะที่เพิ่งออกมาเนี่ยทำให้คะแนนเสียงของโอลาฟชอปผู้นำของเยอรมนีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ แต่เขาก็ยังเดินหน้าต่อไม่ยอมที่จะยุบสภาเหมือนกับริชีซูแนกแล้วก็มาครงนะคะ ก็แน่นอนละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อย่างโอลาฟชอปเนี่ยเขาจะเป็นคนอีกวัยหนึ่งนะคะ ที่ดูเหมือนจะปรับตัวยากกว่าหนุ่มๆนะคะ อย่างมาครงอย่างริชีซูแนกเนี่ยเขาหนุ่มกว่าเขามีวิสัยทัศน์ที่ที่เร็วกว่าปรับตัวเร็วกว่านะคะ สลัดเรือได้เร็วกว่านะคะ เห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็เรียกยุบสภาก่อน แล้วก็กลับมาเลือกใหม่ยังมีโอกาสได้ไปต่อ แต่ทางด้านของโอลาฟชอปเนี่ยเขาเป็นอีก gen หนึ่งที่เขามี อายุที่มากกว่านะคะ การปรับตัวเขาก็จะช้ากว่า ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ด้านของเซเลนสกี้เองนะคะ ก็มีเรียก ชาวยูเครนนะคะ ให้กลับมาบ้านด้วยนะคะ ใครที่ไปท่องเที่ยวอยู่ในที่ต่างๆนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องกลับมาดูแลบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ ใช้ไปเยอะนะคะ ส่วนการประชุมที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ก็เห็นบอกว่ามี เก้าสิบ กว่าประเทศเลยนะคะ ที่เข้าร่วมค่ะ แต่เห็นรัสเซียบอกว่ามีบางประเทศที่ขอถอนตัวนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหนึ่งในนั้นก็คือตุรกี เพราะว่าปูตินเนี่ยได้ไปพบกับทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีด้วยนะคะ แล้วก็กล่าวขอบคุณค่ะที่เข้าใจนะคะ แล้วก็ตุรกีเนี่ยกำลังไปประชุม บริกส์ ที่รัสเซียด้วยนะคะกำลังจะเป็นสมาชิกใหม่ของ บริกส์ ด้วยค่ะสำหรับตุรกีตามมาติดๆนะคะ เมื่อวานนี้เป็นคิวของเวเนซุเอลานะคะ วันนี้เป็นทางด้านของตุรกีนะคะ ที่มีการพิจารณาการเข้าเป็น บริกส์ การเข้าเป็นส่วนหนึ่งของ บริกส์ เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ก็เอาใจช่วยเยอรมนีนะคะ ในเวลานี้ค่ะ เพราะว่าทางด้านของหัวหน้าตลาดหลักทรัพย์ของเยอรมันเองก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าประเทศที่เคยแข็งแกร่งที่สุดเศรษฐกิจในยุโรปอย่างเยอรมนีเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ภาวะประเทศกำลังพัฒนานะคะ developing นะคะ ก็เอาใจช่วยกันหน่อยค่ะในเวลานี้นะคะสำหรับเยอรมนีค่ะ